ต่อมา เราประเทศประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จัดงานชุมนุม ลูกเสือ ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก นะฮะ ผมไม่รู้ตอนนั้นประเทศไทยครบเจ็ดสิบห้าปีพอดีแล้วก็เราก็เป็น เจ้าภาพจัด คุณอนัทชัย คนก่อนคุณอนัทชัยเนี่ย เป็นกรรมการ มีบุคคลสำคัญอยู่ สี่ท่านที่เป็น ท่านอาจารย์อภัยเป็นกรรมการท่านอาจารย์หมอบุญสมเป็นกรรมการอาจารย์เพทายอมาตยกุลและท่านอีกท่านคืออาจารย์สำอางพงบุตรโหบิ๊กบิ๊กนั่น แต่ผมยังหาคนอื่นไม่ได้ คนไทยต้องไปแข่งขัน ลงสมัครเลือกตั้ง ไม่ได้แต่งตั้งแล้วนะ เพื่อให้ ประเทศในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดประเทศ เลือกคุณณชัย เป็นกรรมการลูกเสือภาคพื้นโอ้ ในประเทศไทยยังพอเริ่มรู้จักผมพอสองปีเริ่มหาเงินแต่ ระดับนานาชาติเขาไม่มีใครรู้จักผมอะ เราก็มนุษย์มนุษย์เขาเรียกมนุษย์กลยุทธ์ หาวิธีการที่ ถูกภาระจะต้องไปแคนดิเดตที่อายุน้อยที่สุด ในโลก กรรมการภาคพื้นแต่ละคนเอ่ยนามกันอายุห้าสิบหกสิบกันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ แต่ผมมีโอกาสสอบตกเยอะเพราะว่า จำได้ว่า ท่านอาจารย์เพทายกับท่านอาจารย์สำอางเนี่ยกรุณาแนะนำให้ผมรู้จัก ผู้อำนวยการลูกเสือภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกตอนนั้นเป็นคนฟิลิปปินส์มิสเตอร์เดลซิเวสเตอร์มาประเทศไทย แล้วเราก็พาไปเลี้ยงข้าวคุย แล้วเขาบอกว่า you ลงไป you ก็สอบตก เพราะไม่มีใครเขารู้จัก you หรอก ตอบได้ก็ใช้กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่หนึ่งมิสเตอร์แจก นะรัฐมนตรีว่าการตอนนั้นไม่ใช่คุณชวนแล้วเป็นคุณมารุตบุญนาค ผมเป็นนักเล่นสแตม ผมทำหนังสือสแตม นะฮะเป็นของที่ระลึกเขาจะรู้ว่าผมเป็นแชมป์โลกสแตมมาก่อน ผมทำสแตมเจ็ดสิบห้าปีผมก็จะทำเป็นที่ระลึกว่าเขาจะรู้ว่าผมเป็นประธานสร้างสแตมสำหรับประเทศต่างประเทศเนี่ยใครเป็นประธานสร้างสแตม หรือเป็นอะไรระดับโลกมาเขาจะตื่นเต้น เราก็มีมีอะไรระดับโลกนอกจากเป็นนักเล่นสแตมระดับโลก นะฮะเป็นแชมป์โลก เอาละโชว์ความเป็นแชมป์โลก แต่ ไปคุยกับท่านมารุตผมก็ยังสอบตกท่านมารุตบอกผมเป็นรัฐมนตรี ถ้าคุณอนัทชัยสอบตก จะเสียหาย จะเสียหายต่อประเทศชาติและเสียหายต่อรัฐมนตรี ว่าส่งแคนดิเดตแล้วไม่ได้แล้วมันจะเสียหายต่อบิดาคุณว่าบิดาคุณเป็นรองนายกเป็นอุปนายกลูกเสือด้วยเพราะนั้น ผมให้คุณสอบตกไม่ได้เอาอย่างนี้คุณณชัย ผมจะให้คุณพูด เพื่อแนะนำตัวคุณ มันก็มีเวทีพูดอยู่แล้วกับแคนดิเดตเขามีอยู่แล้วครับแต่ผมจะให้คนพิเศษ วันแรกที่เลี้ยง คุณทำอะไรผมจะแจกหนังสืออย่างดีสแตมป์ให้เขารู้จักผม ถึงการปรึกษาหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการท่านมารุตบุญนาค ว่าจะทำอย่างไร ผมปรึกษา ท่านมารุตทำเอาอย่างนี้คุณอาชัย เดี๋ยววันแรก จัดงานเลี้ยง ก่อนพิธีเปิด Welcome Dinner ผมจะพูด ให้คุณอาชัย แต่ คุณอาชัยต้องเตรียมพูด แทนผม งงๆพูดแทนท่านผมจะพูดให้คุณอาชัยแล้วพูดแทนท่าน แปลว่าอะไรท่าน เดี๋ยวคุณพูดให้หมดเลย ถึงวันจริง ท่านมารุต ขึ้นไปพูดในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารลูกเสือไทยเป็นประธานเจ้าภาพ ท่านพูดสั้นๆสองประโยค ขอบคุณทุกคนมาในนี้ งานวันนี้ทั้งหมดเนี่ย ชื่อผมเป็นประธานก็จริงอะ แต่คนทำงานทั้งหมดเนี่ย ชื่อนายณัฐชัยรัตตกุล เพราะฉะนั้นผมไม่พูดเอาไอ้คนที่ทำงานจริงๆงานเนี่ย ขึ้นมาพูดแทนผม ผมก็เลยได้เป็นพระเอก ทำให้คนต่างชาติเขาเริ่มรู้จักโอ้อนัทชัยเป็นคนสร้างนี่เองทำ ใช่ไหมฮะ แล้ววิธีพูดของอาจารย์ อภัยเนี่ยท่านท่านถ่อมตนเราเรียนรู้การถ่อมตนของผู้ใหญ่ ท่านไม่บอกให้เราเก่งนะ ท่านบอกอยู่ลูกเสืออยู่ต้องรู้จัก service อยู่ต้องถ่อมตัวต้องพูดนอบน้อมยกย่องแล้วอยู่ถ่อมตัว ตอนจบให้พูดไปว่า ผมขอแสดงความเป็นลูกเสือ เพราะนั้นแขกที่ผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้หกร้อยคน ทั่วภาคพื้นเนี่ย ใครต้องการ scouting จริงๆคือการแสวงหา อะไรก็ตามที่พัทยา คนหนุ่มเนี่ยจะหาให้ ในเสียงตบมือฮาบรรยากาศไม่ใช่ว่าเราเก่งเดี๋ยวเขาหมั่นไส้แต่เราเป็นผู้รับใช้ นี่คือเทคนิคของผู้ใหญ่นี่เรียนรู้ วันรุ่งขึ้นไฮไลท์ ประธานเปิด นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์ มอบหมายให้คุณพิชัยรัตตกุล เป็นประธานคุณพิชัยชอบลูกเสืออยู่แล้ว เพราะคุณพิชัยตั้งแต่เด็กก็ใส่ชุดลูกเสือชอบในหนังสืองานศพท่านจะเห็นท่านชอบลูกเสืออยู่ ท่านพูด ท่านพูดได้ประทับใจมากกับคน หกร้อยคนท่านพูดภาษาอังกฤษดีท่านอินกับลูกเสือ แล้วท่านก็เป็นรองนายกที่ไปอบรมลูกเสือตอนเป็นรองนายกไปอบรมทั้ง บี ที ซี ทั้งวุฒแบท แล้วไม่ใช่อบรมคนเดียวเอาในชวนหลีกภัยไปอบรมด้วย นะรุ่นพิชัยชวน นะ แต่เบื้องหลังก็คือผมเป็นคนชวนพ่อ นั้นท่านก็อินท่านพูดได้เต็มที่ความเป็นลูกเสือ วันรุ่งขึ้นเลือกตั้ง ก็เลยได้คะแนนอันหนึ่ง ได้คะแนนอันดับหนึ่งเพราะว่าด้วยกลยุทธ์ของผู้หลักผู้ใหญ่วางให้เราแล้วเราก็ดำเนินการ นั่นแหละ คือผมเลยเกิดบนเวทีลูกเสือนอกจากไทยที่ทำหาเงินแล้วมากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยนะ จนเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นมีใครหาได้ห้าหกล้านแบบผมเลยนะ แล้วก็ระดับเวทีโลก เป็น record ที่ เด็กเยาวชนซื่อๆเด็กๆได้เป็นระดับกรรมการภาคพื้น นั่นคือเวทีที่ผมเปิดตัวเมื่อเข้าในเวทีลูกเสือโลก มันไม่ใช่เจอแค่ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ผมต้องไปประชุม งานสมัชชาระดับโลก งานสมัชชาภาคพื้นต่างๆซึ่งทั่วโลกตอนนั้นมีหกภาคทั้งยุโรปแอฟริกาอเมริกาต้องไปหมดเลยฮะ นะฮะยูโรเอเชียไปมาหมด แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีโอกาสไปงานชุมนุมลูกเสือโลกด้วยงาน สมัชชาลูกเสือโลกอะไรต่างๆก็ไปเห็นเวทีโลกเปิดโลกกว้าง สำหรับคนที่รู้จักแค่ ลูกเสือไทย อายุการทำงานเป็นกรรมการภาคพื้นเอเชียไปที่หกปี เราภูมิใจกับการที่เราได้เหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งโดยได้รับพระราชทานจาก รัชเก้ารัชกาลที่เก้า โดยพระหัตถ์ด้วยนะ เข้าเฝ้าใส่เกงขาสั้นมีรูป แต่พอไปเวทีโลกตาย เหรียญของเราเล็กนิดเดียว นิดเดียวนี่เหรียญนี้ แล้วทั่วโลกเขาเหรียญอย่างนี้ นี่ทั่วโลก เครื่องราชของเมืองนอกนะครับเขาก็เป็นเครื่องราชสูงสุดของลูกเสือห้อยคอหมดเลย แล้วเขาก็ งงประเทศไทย ประเทศไทยนอกจากเด็กแล้วเครื่องราชของเรายังเล็กอีก ของเขาเดินมายืดของโลกนี่ก็ใหญ่โตมีเหรียญหมุนได้อะไรนะนะใหญ่โตภาคพื้นก็จะใหญ่นะฮะ ทำไมของยู คุยนักคุยหนาว่าลูกเสืออยู่มีเยอะลูกเสืออยู่เก่งแต่ทำไมเครื่องราชอยู่นิดเดียว กลับมาเนี่ย นอนไม่หลับ เราก็บอกเนี่ยในหลวงพระราชทานนะ ของอยู่ใครให้ อย่างมากก็ president ของอยู่ president ลูกเสือไม่ใช่ลูก president ประเทศนะ เพราะนั้นประเทศไทยเราภูมิใจว่าเป็นลูกเสือมีประเทศเดียวในโลกที่อมพระประมุขคือ ในหลวง ประเทศอยู่ไม่มีหรอก ที่เป็นอย่างนี้เพราะลูกเสือเรา เกิดขึ้นได้เพราะ ในหลวงอีกเหมือนกัน นะฮะ คุณลุงของท่านสร้างลูกเสือเราภูมิใจมากความเป็นลูกเสือที่มาแต่ลูกภูมิใจทำไม รางวัลดูเล็กจังเลยแน่ ตอบไม่ได้ นะครับเพราะลูกเสือเหรียญลูกเสือเนี่ยเราสร้างมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยเจ็ด